สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อูมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานครค่ะ บริเวณนี้ถือเป็นย่านที่มีผู้คนหลายที่มาหลากอาชีพ และมักจะมีผู้คนออกมารวมตัวกันเพื่อเคลื่อนไหวเรียกร้องประเด็นต่างๆนะคะ หนึ่งในนั้นคือเรื่องการศึกษาค่ะ วันนี้ไม่ได้มีใครหรือว่ากลุ่มไหนนัดรวมตัวเคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรอกนะคะ แต่ว่า The Active อยากมาถามความคิดเห็นของผู้คน ว่าตอนนี้มีมุมมองกับเรื่องการศึกษาไทยยังไงกันบ้าง ไปหาคำตอบกับอูมกันค่ะ และที่อยู่ข้างๆอูมนะคะ ก็คือพี่บอยค่ะ เป็นนักดนตรีจิตอาสาที่มาหาเงินให้น้องหมาแล้วก็น้องแมว อยากถามพี่บอยว่าพี่บอยมีความคิดเห็นหรือมองการศึกษาไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ผมบอกไม่ได้อะผมกลัวรัฐบาลจะมาด่าผมเอา
เราทุกคนก็มีส่วนกับการศึกษาเราก็พูดได้
เขาบอกว่าจะเรียนทางออนไลน์มันไม่ไม่โอเคเลยอะเพราะว่านักเรียนมันจะต้องแบบศึกษากับครูได้เจอกับครูได้เจอเพื่อนฝูง
อืม อืม
มันถึงว่าการการศึกษาการเรียนอะไรมันจะมันกระเตื้องขึ้นแต่ถ้าไปเรียนออนไลน์ผมว่าการศึกษามันไม่มันไม่พัฒนาแน่ๆ
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของพี่บอยนะคะ เพื่อให้ได้ความเห็นที่หลากหลายขึ้น เดี๋ยวอูมจะไปถามความคิดเห็นของคนอื่นๆ ให้ครบทั้งสามวัยเลย ทั้งวัยเรียนผู้ปกครอง รวมถึงวัยเกษียณด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็พี่บอยสักเพลงนะพี่
เข้าไปอยากจะรู้ในใจ
น้องอยู่ปไหนแล้วคะ
อยู่มสองค่ะ
คิดว่าการศึกษาไทยตอนนี้เป็นไงบ้าง
มันแย่ลงค่ะ ตอนนี้โรงเรียนหนูก็ปิดเพราะว่าเขาให้เรียนออนไลน์เอาครูสั่งงานเยอะแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องตามงานไม่ทัน
ได้ยินคำว่าการปฏิรูปการศึกษาเคยได้ยินไหม
เคยค่ะ
มันเปลี่ยนบ้างไหมอ่ะแอบถาม
ไม่เลย ไม่
คำว่าปฏิรูปการศึกษาหรือเปลี่ยนแปลงการศึกษา เราได้ยินมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ยิ่งลดลงกว่าเดิมอ่ะ ประเทศเพื่อนบ้านเราเขาจะแซงเราไปแล้วอ่ะ
ตัวเล็กเนี่ยอยู่ปไหนเนี่ยปสอง ชอบไปโรงเรียนไหม ชอบไหมไม่เขินไม่สนุกเหรอ อุ้มได้รับข้อมูลชุดหนึ่งจากนักวิจัยเกี่ยวกับมายาคติทางการศึกษาไทยค่ะ ที่หมายถึงความคิดความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษา พบว่าถ้าไม่ใช่ผู้กำหนดนโยบายนักการเมือง ครูคืออันดับสองที่เป็นจำเลยของสังคมที่ถูกมองว่าทำให้การศึกษาไทยไม่ปัง เดี๋ยวอูมจะลองไปถามความคิดเห็นของคนแถวนี้ดูค่ะว่ามันเป็นจริงๆตามนั้นหรือเปล่า
คิดว่ายังล้าหลังอยู่ค่ะแบบอาจารย์ไม่ค่อยรับฟังความเห็นของนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันควรเปิดโอกาสให้นักเรียนได้พูดบ้างความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าเราต้องตีกรอบว่าอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นคนทำให้ล้าหลังอะ
คืออยากให้นายกของเราอ่ะให้ใส่ใจเกี่ยวกับระบบการศึกษาเราให้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใครเป็นคนทำให้มันแย่ลง
ไม่รู้สิ
ลองลองคิดว่าใครบ้าง
น่าจะนายกแหละ
แล้วตัวครูเกี่ยวไหม
เกี่ยวด้วย ที่จริงนักเรียนก็เกี่ยวนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ให้ถาม บางคนนักเรียนเขาก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าก็ไม่ถาม หนูก็เหมือนกัน
นี่นี่ก็เป็นความผิดหนูใช่ไหมหนูไม่ถาม คนกำหนดนโยบายกับคุณครูคือสองอันดับแรกที่ถูกคาดหวังเกี่ยวกับการศึกษาจริงๆค่ะทุกคน แต่เพื่อเห็นภาพที่ชัดขึ้นอุ้มจะพาออกไปสำรวจความคิดเห็นของคนที่มีต่อมายาคติทางการศึกษาผ่านสามสำนวนที่ว่าครูคือผู้ให้ เด็กคือผ้าขาว โรงเรียนคือบ้านหลังที่สองว่าพวกเขามีความคิดเห็นต่อสามสำนวนนี้ยังไงกันค่ะ คำว่าครูคือผู้ให้สำหรับพวกเราคิดว่ามันมันใช่อย่างนั้นจริงๆไหม
ไม่นะคะ
ไม่นะครับ
เหมือนว่ามันตีกรอบไว้อะค่ะ แบบว่าครูเขาให้มาแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ชอบกรอบที่ครูเขาตั้งให้มาก็ได้
แล้วถ้าเขามองว่าเด็กยังไงก็ยังเป็นเด็กเด็กคือผ้าขาวอย่างเงี้ยครูก็เลยต้องให้อย่างเดียว
ว่ามันถูกตีกรอบค่ะ และให้ครูปฏิบัติกับเราเหมือนว่า เราต้องอยู่ในกรอบที่เขาวางไว้นะ เราห้ามออกนอกกรอบนะ ถ้าเราออกนอกกรอบเราจะกลายเป็นเหมือนแกะดำอะค่ะ
โรงเรียนคือบ้านหลังที่สอง
ครูอาจารย์ร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันอย่างเงี้ยแล้วครูเขาจะตีกรอบว่าเด็กดีคือเด็กที่เรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เด็กบางคนก็แตกต่างกันแล้วเขาก็มาตีกรอบบอกว่าบ้านหลังที่สองคือต้องเชื่อฟังอบรมสั่งสอนตีได้อะไรได้อย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่สมัยนี้มันพัฒนาขึ้นแล้วอะครับ
ตีกรอบแล้วเขาก็แบบเหมือนสอนให้เราอยากสิ่งที่เขาคิดไว้อย่างเงี้ยเราอาจจะแบบอยากไปทำอาหารไม่อยากทำอย่างนี้ ก็คือเขาต้องตีกรอบว่าเนี่ยยูห้ามไปทำอาหารนะยูต้องทำแบบนี้สิ่งที่ฉันตั้งไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ
มีข้อเสนออะไรไหมถ้าอยากให้การศึกษาไทยดีขึ้น
ลดวิชาที่แบบว่าไม่จำเป็นออก หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนเป็นวิชาเลือกไปเลยว่าใครอยากทำอะไรก็เอาอย่างนั้น
เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบดีที่สุด
คิดว่าลดเรื่องทฤษฎีเน้นภาคปฏิบัติดีกว่าครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นทางนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเงายังไม่เห็นเลยครับ
แล้วเรียนไปทำอะไรกันเนี่ยเหนื่อยแทน
ก็มันเลือกไม่ได้ครับเขาจำกัดให้แค่นี้ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นคุณครูหรือเปล่าคะเห็นใส่ชุดลูกเสือ
ใช่ ใช่ค่ะ ครูคือผู้ให้ก็คือให้ทั้งชีวิต ให้ทั้งการศึกษา ให้แนวคิดมุมมองต่างๆ ที่เขาเอ่อเปลี่ยนจากเด็กที่เกเรค่ะให้กลายเป็นเด็กที่ดีขึ้นมาได้
รู้สึกว่าตัวเองถูกคาดหวังจากสังคมไหมว่าเราจะต้องเป็นผู้ให้ เรามีโอกาสเป็นผู้รับได้หรือเปล่า
ถูกคาดหวังด้วยค่ะว่าแบบ ทุกอย่างมันมันขึ้นอยู่ที่ครูแต่จริงๆส่วนหนึ่งมันก็อยู่ที่ครอบครัวด้วย
เด็กคือผ้าขาวที่ต้องไปเติมให้เขาตลอดตลอดอย่างเงี้ย เด็กยุคนี้เป็นอย่างนั้นไหมคะ
เด็กยุคนี้คือเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองสูงอ่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องคอยขัดเกลาเขาไปในทางที่ดีคือเขาก็สามารถอ่าเป็นผู้คิดได้เหมือนกัน
โรงเรียนคือบ้านหลังที่สอง
ถ้าทำผิดก็ต้องตักเตือนมองเขาเป็นคนในครอบครัวของเราคนหนึ่งถ้าถามว่าความสุขของครูคืออะไรก็คือนักเรียนใช่
เห็นเหมือนกันไหมคะว่าทุกคนอยากได้การศึกษาที่ดีขนาดไหน แต่อูมจะไม่สรุปว่าวิธีการไหนที่จะทำให้การศึกษาไทยเปลี่ยนแปลงได้ด้วยวิธีใดวิธีเดียวค่ะ อยากจะชวนให้ทุกๆคนมาช่วยกันเสนอวิธีการ หรือความคิดเห็นตั้งต้นจากมายาคติทางการศึกษาไทย สาม ข้อ ที่อูมเอาไปถามคนอื่นๆก็ได้ นั่นก็คือครูคือผู้ให้ เด็กคือผ้าขาว และโรงเรียนคือบ้านหลังที่สอง แล้วอูมจะค่อยๆเอาไปขยับขยายให้เห็นแนวทางขยับเขยื้อนการศึกษาไทย ที่มาจากการมีส่วนร่วมจากทุกคนจริงๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ